นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้ากระต่ายน้อยในสวนลับ ในวันหนึ่งฟ้ากระต่ายน้อย ตื่นขึ้นมาในสวนสวยที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านใบไม้ ฟ้าตัดสินใจออกสำรวจสวนลับที่เธอเคยได้ยินจากเพื่อนๆว่า มีสิ่งมหัศจรรย์รออยู่ด้านใน เมื่อฟ้าเดินเข้ามาในสวนลับ เธอได้พบกับเจ้ากบชื่อเขียวที่กำลังร้องเพลงอยู่ เขียวบอกฟ้าว่าในสวนนี้มีผลไม้ที่อร่อยที่สุดในโลก ถ้าฟ้าช่วยเขาเก็บผลไม้ด้วยกันเขียวจะพาไปชิม ฟ้าและเขียวเริ่มต้นการผจญภัยด้วยกัน พวกเขาเดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยผลไม้หลากสีสัน ทั้งส้มแดง และเหลืองทั้งคู่ต่างหัวเราะ และมีความสุขเมื่อได้ช่วยกันเก็บผลไม้ ขณะกำลังเก็บผลไม้ฟ้าและเขียวได้ยินเสียงร้องของนกตัวเล็ก ชื่อฟ้าใส ที่ติดอยู่ในพุ่มไม้ ฟ้าตัดสินใจที่จะช่วยฟ้าใสโดยไม่ลังเล เมื่อช่วยฟ้าใสออกมาได้ฟ้าใสรู้สึกขอบคุณมาก และบอกว่าถ้าอยากจะลองผลไม้แสนอร่อย พวกเขาต้องไปหาคนเลี้ยงสัตว์ใจดีชื่อคุณตา ทั้งสามตัวเริ่มเดินทางไปหาคุณตา โดยระหว่างทางพวกเขาได้พบกับเพื่อนใหม่อีกมากมาย ทั้งเจ้ากระรอกชื่อกล้าและนกฮูกชื่อเรียนที่มาร่วมทีมด้วย เมื่อถึงบ้านของคุณตา พวกเขาได้พบกับคุณตาที่ใจดีและยิ้มแย้ม คุณตาเสนอลูกผลไม้ล้ำค่าให้พวกเขาได้ลองชิม ทุกคนมีความสุขมาก หลังจากได้ชิมผลไม้แสนอร่อย ทั้งกลุ่มรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ฟ้ารู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือการมีเพื่อนที่ดีและการแบ่งปันความสุขกับกัน ก่อนกลับบ้านฟ้าตัดสินใจ เก็บผลไม้บางส่วนไว้ เพื่อแบ่งปันกับเพื่อนๆที่ไม่สามารถมาร่วมได้ เธอรู้ว่าการแบ่งปันจะทำให้ความสุขยิ่งใหญ่ขึ้น ในที่สุดฟ้ากลับบ้านอย่างมีความสุข พร้อมกับบทเรียนที่สำคัญว่า ความสุขที่แท้จริงมาจากการแบ่งปันและการมีเพื่อนที่ดี และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ การแบ่งปันทำให้เรามีความสุขมากขึ้น นิทานเรื่องการค้นหาดวงดาวของเจ้ากระต่ายไฟฟ้า ในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดฟ้าผ่ากระต่ายไฟฟ้าเล็งเห็นดาวดวงงามที่ส่องสว่างอยู่ไกล และพูดว่า ฉันต้องไปหามันให้เจอสักทีความฝันของฉันอยู่ที่นั่น ฟ้าผ่ากระต่ายไฟฟ้าเริ่มเดินทางออกจากบ้าน ด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ เขาผ่านป่าเขียวขจี และดอกไม้ที่บานสะพรั่งเผชิญหน้ากับความมืดที่น่ากลัว เมื่อเขาเดินต่อไปฟ้าผ่ากระต่ายไฟฟ้า ได้พบกับเจ้าเต่าชื่อเร็วช้า มันนอนอยู่บนลานหินและบอกว่า ทางที่เธอไปนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค ต้องมีความอดทน ฟ้าผ่ากระต่ายไฟฟ้า ขอบคุณเร็วช้าและดำเนินต่อไป เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อย แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาคิดถึงดาวดวงสวยที่รออยู่ ระหว่างทางเขาเจอกับเจ้าแมวน้ำชื่อเพียวขาวที่กำลังเล่นน้ำในลำธาร แมวน้ำบอกว่าการเล่นน้ำทำให้เขามีความสุข แม้ในวันที่เหนื่อยล้า ฟ้าผ่ากระต่ายไฟฟ้าตัดสินใจลองเล่นน้ำด้วย เขาเพิ่มพลังให้ตัวเองด้วยความสนุกสนาน และรู้สึกสดชื่นมากขึ้นทันที เมื่อสนุกเสร็จฟ้าผ่ากระต่ายไฟฟ้า รู้สึกมีพลังและมุ่งมั่นอีกครั้ง เขาเริ่มเดินทางต่อไปและเห็นแสงสว่างจากดาวดวงนั้นใกล้เข้ามา ในที่สุดฟ้าผ่ากระต่ายไฟฟ้าก็มาถึงสถานที่ที่ดาวดวงสวยอยู่ เขาได้เรียนรู้ว่าดาวนั้นคือความฝันของเขาเอง ที่ต้องใช้ความพยายามและความกล้าในการค้นหา ฟ้าผ่ากระต่ายไฟฟ้าเข้าใจแล้วว่า การเดินทางไปหาความฝันนั้นสำคัญกว่าการไปถึงจุดหมาย เขายิ้มให้กับความสำเร็จและตั้งใจจะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง ฟ้าผ่ากระต่ายไฟฟ้าเตรียมตัวกลับบ้าน มือและหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำใหม่ เขาได้เรียนรู้ว่าความพยายามไม่เคยสูญเปล่า และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความพยายามและความมุ่งมั่นจะนำไปสู่ความสำเร็จ นิทานเรื่อง การผจญภัยของเจ้ากบในป่าเวทมนต์ เจ้ากบสีเขียวตาโตกระโดดข้ามก้อนหินในป่าเวทมนต์ เขารู้สึกตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกัน เพราะเขาไม่เคยไปที่ไหนไกลจากบ้านมาก่อน ป่าที่เขาเคยเห็นนั้นเต็มไปด้วยไฟเรืองแสงและเสียงของสัตว์ป่า เจ้ากบเดินต่อไปและพบกับเจ้าตาเหลืองนั่งอยู่บนกิ่งไม้ เขาหันมามองและยิ้มให้กับเจ้ากบ เขาเริ่มถามว่าเจ้ากบมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจในวันนี้ ทันใดนั้นเขาเห็นแสงสว่างเต้นรำอยู่ข้างหน้า มันชวนให้เจ้ากบเดินตามไปเจ้ากบรู้สึกตื่นตาตื่นใจ แต่ก็กลัวที่จะติดตามไป เจ้ากบตัดสินใจที่จะตามแสงสว่างไป เขาเริ่มรู้สึกกล้าหาญขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังจากแสงสว่าง มันพาเขาไปยังที่ที่มีดอกไม้สีสันสดใส และน้ำตกที่สวยงาม เมื่อถึงที่แห่งนี้ เจ้ากบได้พบกับเพื่อนใหม่ เขาเล่นสนุก และเรียนรู้ที่จะไม่กลัวสิ่งใหม่ ที่เกิดขึ้นรอบตัว ในขณะที่เล่นเจ้ากบได้ยินเสียงของเจ้าตาเหลืองที่บอกว่า อย่าลืมว่าความกล้าหาญอยู่ในใจของเรา เจ้ากบรู้สึกว่าเขาเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น พวกเขาได้สำรวจป่าและค้นพบความลับใหม่ที่น่าสนใจ เจ้ากบเริ่มต้นการผจญภัยด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกล้า แต่แล้วพวกเขาก็พบอุปสรรคเมื่อมีทางขาดลง เจ้ากบรู้สึกกลัว แต่ในใจเขาคิดถึงคำพูดของเจ้าตาเหลือง และตัดสินใจว่าจะลองกระโดดข้ามไป ในที่สุดเขากระโดดข้ามไปได้สำเร็จ และรู้สึกดีใจมากที่กล้าทำในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะทำได้ เมื่อถึงปลายทางพวกเขาตะโกนร้องด้วยความดีใจ แสงสว่างเต้นรำรอบตัวพวกเขา เจ้ากบได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญทำให้เขาพบกับความสนุกสนานและเพื่อนใหม่ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึง การไม่กลัว แต่คือการเผชิญหน้ากับความกลัว